สวัสดีครับ พี่พี่เป็นน้องทุกผู้ทุกคนเด้อมื้อนี้มาพบมาพ้อกับพ่อพลคือเก่าล่ะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีงานมาให้เบิ่งครับมื้อนี้กับงานชุดเครื่องเสียงดอกสิบห้านิ้วยิงท้ายกระบะครับ ว่าไปฮอดไสแน่แล้วครับนี่ครับกับการหุ้มเบาะหุ้มหยังขึ้นแล้วเด้อครับนี่ครับใส่เบาะวีพอก วี พี ครับ อ่านั่น ตู้บนตู้ครับนี่ครับเป็นซอฟต์ทัชนะครับให้นุ่มๆจักหน่อยนี่ครับมีเบาะนุ่มๆหน่อยหม่องกลางช่องพอดก็สิเป็นหุ้ม เป็นติดกากเพชรสีทองนะครับในช่องพอดดอกสิบห้านิ้วยิงท้ายครับหน้าดอกนี่ก็สิเป็นหุ้มหนังสีเดียวกันกับสีพื้นนะครับก็คือสีน้ำตาลอ่อนครับหน้าดอกแปดนิ้วข้างล่างครับแล้วก็ใส่ตะแกรงดำหลังผึ้งครับ นี่ครับด้านบนก็สิเป็น mirror ครับที่ฉันใส่คือ mirror ครับเป็นช่อง mirror นะครับแล้วก็ตรงสามเหลี่ยมมองนี้ข้างล่างก็สิเป็น อ่าหม่องวางแก้ววางหยังนะครับ นี่ครับบนหลังขอกหลังคาก็สิหุ้มกำลังสิหุ้มหลังครับกำลังสิขึ้นหลังคาครับอ่า บ่เกินมื้อนี้ก็สิขึ้นหลังคาครับวันอาทิตย์นี้ก็สิขึ้นหลังคาแล้วครับ หุ้มหลัง กับขอบนะครับเก็บขอบให้มันเรียบร้อยครับหม่องมันเป็นหูเป็นหยังก็สิได้เก็บให้มันดีๆแล้วก็สิได้หุ้มหนังครับ กับการหุ้มหนังหลังคาครับให้มันชิดเข้ากับบอดี้หลังคารถครับ เนียนๆสวยๆครับนี่ พามาเบิ่งแถวจุดข้างล่างนี่คือเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะเก็บขอบนะนี่ครับจุดข้างล่างคือเรียบร้อยแล้ว เก็บซ้ายขวา กล้องอาจสิพักไว้จังหน่อยเด้อพี่น้องเวียนหัวบ่ มื้อนี้มาถ่ายงานให้เบิ่ง กับชุด ยิงท้ายกระบะดอกสิบห้านิ้วครับ ครับหลังคากำลังสิเริ่มขึ้นใส่วันอาทิตย์นะครับสิหุ้ม อ่าสิหุ้มหลังเป็น วี พี ครับแต่ข้างล่างคือเรียบร้อยแล้วตามนี้ครับข้างล่างนี่ ความสวยงาม กำลังจะเริ่มเกิดขึ้นแล้ว ว่าสิเป็นจั่งใด พี่น้องคอยถ้าเบิ่งครับ ก็ขอบคุณหลายๆเลยครับผู้ที่ติดตามมาตลอดครับ นี่ครับด้านบนหลังคาก็สิใส่เป็น ลาย วี พี ครับ ครับจุดข้างล่างก็ถือว่าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพื้นล่างก็สิใส่เป็นเบาะหนังกันนะครับพื้นล่างใส่เป็นเบาะหนังสีดำครับเป็น วี พี สีดำเหมือนกันครับเป็นเบาะ ให้มันตัดกันข้างบนแน่พอถ้าใส่สีน้ำตาลคือกันหลายมันก็สิจมครับ มันสิเบิ่งบ่ขึ้น นี่ครับ จุดข้างล่าง ก็สิประมาณนี้ อยู่บางกล้องหน่อยนึง นี่ครับ ในชุดข้างล่างครับเรียบร้อยแล้วชุดข้างล่างนี่หุ้มหนังเรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่ติดตั้งแล้วเหลือแต่ข้างเทิงครับก็ค่อยขยับไปเรื่อยครับก็สิมีตะแกรงหน้าดอกแปดนิ้วครับสีเป็นกรอบตะแกรงใส่ครับสีดำนี่ครับกำลังดำเนินงานมองข้างจอทีวีหน้าจอทีวีก็สิหุ้มหนังอ่าอีกที่หนึ่งครับกำลังเก็บขึ้นไปเรื่อยไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบนครับไล่จากข้างล่างไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบนเลยครับนี่ครับกำลังสิแล้วแล้วล่ะเหลือบ่หลายครับก็สิแล้วแล้วนี่ครับลาย mirror ก็กำลังยิงลายอยู่ครับเอาให้เพิ่นใส่เลเซอร์ยิงลายครับเดี๋ยวสิเป็นลายแบบใดก็จะค่อยจะเบิ่งครับก็สิมีเป็นป้ายไฟชื่อร้านครับแต่มองตรงกลางมองนี่ก็สิใส่เป็นเบาะกันครับอาจสิเป็นเบาะใส่ครับเป็นเบาะลาย วี พี กันนะครับให้มันต่อกันเลยครับนี่ครับสวยๆงามๆครับเดี๋ยวได้เก็บขึ้นหลังคานะหลังคาหมองนี้ช่วงนี้ก็สิเป็นหุ้มหนัง วี พี ครับหุ้มเบาะ วี พี กันครับนี่ครับสองข้างครับแบ่งสองข้างแล้วมีช่องไฟอยู่กลางครับพวกนี้ก็จะเป็น mirror ครับสำหรับด้านบนเนี่ยครับเดี๋ยวไฟกำลังสิเริ่มติดไฟติดหยังกันต่อไปครับมื้อนี้นำภาพโดยรวมมาให้เบิ่งก่อนครับนี่ครับช่องเก็บ power ก็ติดแล้วเลยครับกากเพชรสีทองครับพื้นนี่ก็สิใส่เป็นเบาะลาย วี พี ครับเป็นสีดำครับให้มันตัดกับหลังคาครับในพื้นเนี่ยครับนี่ครับวันนี้ได้นำมาให้พี่น้องเบิ่งก่อนนี่ครับช่วงนี้กำลังเก็บรายละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆครับเก็บไล่ขึ้นไปเรื่อยๆจากด้านล่างขึ้นด้านบนครับนี่คือภาพโดยรวมของชุดยิงท้ายกระบะดอกสิบห้านิ้วครับผู้ใดสนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามเลยครับศูนย์ แปด สาม แปด สี่ เจ็ด สาม ห้า สาม ห้าครับบ่ว่าสิเป็นชุดน้อยชุดใหญ่ชุดแบบใดครับหรือผู้ใดมีของอยู่แล้วครับอยากให้ทางทีมงานแอบดังติดตั้งให้ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผู้ใดอยากได้ตู้ใบน้อยใบใหญ่อยากได้ตู้ขนาดสิบนิ้วดอกสิบสองนิ้วดอกสิบนิ้วดอกสิบห้านิ้วอ่าเป็นตู้ในรถตู้ในเก๋งหรือตู้อ่าเป็นแบบตู้หลุมตู้หยังรถเก๋งกะเฮ็ดได้คือกันครับเฮ็ดทุกอย่างทุกแนวครับรับเฮ็ดทุกรถครับเฮ็ดเข้ากับบอดี้รถเป็นงาน built-in นะครับงาน built-in ครับเข้ากับบอดี้รถทุกคันทุกยี่ห้อครับบ่ว่ารถญี่ปุ่นรถยุโรปครับสามารถเฮ็ดเข้าได้เบิดทุกอย่างครับปรับจูนเสียงให้เข้ากับดอกครับเฮ็ดตู้ให้เข้ากับขนาดดอกให้ได้ปริมาตรครับนั่นคืองานของแอบดังครับ นี่ครับ นี่ครับหม่องนี้ก็ติดกากเพชรอย่างที่บอกล่ะแต่ในช่อง port ก็สิกากเพชรสีทองคือกันนะครับในช่อง port นี่ครับ ก็สิติดกากเพชรสีทองและด้านหน้าสิเป็นตะแกรงคือกันครับใส่ตะแกรง นี่ครับ จุดตู้สับดอกสิบห้านิ้วยิงท้ายกระบะครับ งาน วี ไอ พี นะครับคันนี้ หม่องนี้สิเก็บ power ครับครับสับครับกลางแหลมครับข้างละโตครับซ้ายขวาครับ หม่องนี้เป็นไฟ mirror ครับนี่ครับหม่องใส่ไฟ mirror เดี๋ยวจะมาเบิ่งอีกทีนึงว่าสิสวยงามแบบใดตอนแล้วแล้วก็เสร็จสมบูรณ์แล้วก็ยังค่อยเบิ่งอีกทีนึงครับเนี่ยมานำภาพ ไม่เบิ่งก่อนว่าโดยรวมสิเป็นจั่งซี้ครับก็คือข้างล่างนี่คือหุ้มแล้วเรียบร้อยเบิดแล้วครับ เหลือแต่จากแน่หุ้มแล้วเรียบร้อยแล้วก็สิ มีการ ดึงถอดออกมาแล้วก็สินำลำโพงลำหยังไปติดตั้งครับ เดี๋ยวก็จะค่อยประกอบมาอีกทีนึงครับแต่ละอย่างแต่ละไอ้สิ่งนั่นคือเป็นชิ้นแต่ละชิ้นก็คือถอดประกอบเลยครับเหลือหลังคาครับสิได้หุ้มหนังต่อในมื้อนี้ล่ะครับ อ่าหุ้มหนังหลังคาแบบ วี ไอ พี ล่ะใส่เบาะ วี ไอ พี ครับหลังคาก็ได้ จังค่อยมาเบิ่งว่าสิสวยงามส่ำใดเมื่อเฮ็ดแล้วแล้วครับ อย่างที่บอกเลยครับผู้อยากได้ตู้แบบใดแบบใดก็สามารถโทรเข้ามาจิบสอบถามได้ครับศูนย์ แปด สาม แปด สี่ เจ็ด สาม ห้า สาม ห้าหรือผู้ใดอยากมาเล่นมานำก็ อยากมาเล่นมาเบิ่งกับวิธีการเฮ็ดงานก็มาได้ครับเสาร์อาทิตย์ครับมาเบิ่งได้ครับอยู่หมู่บ้านพฤกษายี่สิบเจ็ดทับหนึ่งครับซอยวัดขวัญสะอาดครับผม กดเข้าไปใน Google Maps พิมพ์คำว่าร้านแอบดังก็ได้ครับ ก็สิเห็นทันทีนะครับเพราะว่าปักหมุดไปแล้วหรือสิพิมพ์คำว่า วัดขวัญสะอาดก็ได้คือกันครับก็สิเห็นคือกันครับอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับแต่ว่าติดเขตกับกรุงเทพมหานครครับ อยู่ติดลาดกระบังหลายก็จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อยู่ข้างๆสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยครับ ลาดกระบังวัดลาดเนี่ยนะครับอยู่ใกล้ๆกันครับซอยหลวงแพ่งของหลวงแพ่งนะครับอยู่ของหลวงแพ่ง หรือของอุดมชนจรนะครับของหลวงแพ่งนะครับ อยู่แถวนี้ครับ หม่องอยู่หม่องเซา สามารถกดเข้าไปใน Google Maps พิมพ์คำว่าร้านแอบดังเลยเลยครับปักหมุดไปให้แล้วครับสนใจสอบถามได้ครับกับงานเคียงเสียงครับ ติดตั้งเครื่องเสียงแอบดังครับ ว่าจะเป็นตู้แบบใดตู้น้อยตู้ใหญ่ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ครับ หรือผู้ใดมีชุดอยู่แล้วอยากให้ติดตั้งให้อยากให้เฮ็ดตู้ให้ก็ได้กันหรือผู้ใดอยากปรับจูนเสียงเสียงเพี้ยนเสียงหยังอยากให้ปรับจูนให้ก็จูนได้คือกันครับรับปรับจูนเสียงคือกันครับ ติดตั้งเล็กๆน้อยๆซับบงซับบ็อกครับ ทุกอย่างครับ นี่ครับมองช่องนี่คือจะเป็นช่องใส่ไฟนะครับแล้วก็แลนเป็นอะคริลิกใสนะครับเป็นอะคริลิกขุ่นนะครับเป็นไฟอะคริลิกครับช่องนี่ครับ ซ้ายขวาครับทางนี้ก็เฮ็ดคือกันครับใส่กันครับเป็นช่องใส่ไฟครับ ช่องไฟอะคริลิก นี่ครับ หลังจากข้างบนนั่นก็จะเป็นหม่องวางแก้ววางหยังเพิ่น นี่ครับด้านบนหลังคาหม่องนี้ก็เป็นร่องใส่ไฟกันครับนี่ครับ ร่องใส่ไฟกันแต่ท่านในหุ้มหนังครับเป็นร่องใส่ไฟอะคริลิกแดงด้วยกันครับ มาเบิ่งแล้ว ตอนจบสิเป็นยังไงจะคอยติดตามไปอีกทีหนึ่งเด้อครับพี่น้อง ว่าสวยงาม ส่ำใด กับชุดเครื่องเสียง แบบดังแบบ วี ไอ พี ครับยิงท้ายกระบะแบบ วี ไอ พี สวยๆงามๆนี่ครับ เริ่ม สิสวยขึ้นมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางเริ่มหุ้มหนังแล้วขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับหุ้มหนังหุ้มหนังใส่ mirror เนี่ยก็คือจบแล้วครับ สำหรับงาน มื้อนี้ นี่ครับ นี่ หน้าจอทีวีก็สิมีการ หุ้มหนังหุ้มหยังครับเป็นกรอบ จังค่อยสามารถติดตามเบิ่งอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นจั่งใดครับ หลังคาก็อย่างที่บอก ใส่เบาะแบบ วี ไอ พี ใส่ไฟพร้อมนะครับไฟเม็ดพร้อมครับฝังไฟเม็ดครับ ลาย วี ไอ พี ฝังไฟเม็ดพร้อม นี่ครับ นี่ นี่ครับ สวยงาม เดี๋ยวผมติดต่อคลิปให้เบิ่งเลยครับว่าขึ้นหลังคาแล้วเป็นจั่งใดนะอ่าเดี๋ยวติดต่อคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลยว่า หุ้มหลังคาแล้วสิสวยงามออกมาส่ำใดเดี๋ยวครับเบิ่งในคลิปนี้แหละครับเดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งเลยครับติดต่อคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลย นี่ครับให้เบิ่งช่วงข้างล่างก่อนว่าจะเป็นจั่งใด เดี๋ยวค่อยมาขึ้นเบิ่งช่วงข้างเทิง กับความสวยงาม ผู้ใดอยากเบิ่งวิธีขั้นตอนการทำจั่งใดก็สามารถเข้าไปเบิ่งในคลิปได้อีกทีหนึ่งนะครับ กับการเฮ็ดงาน นี่ครับ ภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งครับชุดข้างล่างคือเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ชุด หุ้มหลังคาครับ ว่าสิสวยงามส่ำใด เดี๋ยวมาเบิ่งข้างบนหลังคา ว่าสิ สวยงามขนาดไหนนั่นแหละครับ นี่คือภาพโดยรวมครับถอยห่างๆให้พี่น้องเบิ่งเห็นความสวยงามครับภายในชุดนี้ครับ ก็ถือว่าโอเค นี่ครับ เดี๋ยวสิตัดภาพให้เบิ่งเป็นแบบ นั่นเลยครับไปต่อเลยนี่ครับ ว่าหลังคา หุ้มแล้วเป็นไงครับนี่ นี่ครับ ตัดภาพมานี่ได้วับเข้ามาหม่องใส่หลังคาแล้วครับอันนี้ครับ ก็คือขึ้นติดครับ จนติดแล้วครับหลังคานี่ครับ สวยงามครับ นี่ครับใส่ลาย วี พี หุ้มหนังหุ้มหยังแล้วครับเรียบร้อย นี่คือขึ้นแล้วเรียบร้อยครับหลังคาก็เลยเหลือแต่ใส่ไฟซื่อครับเหลือแต่ใส่ไฟกับใส่ mirror ครับ mirror ยังทันแล้วครับเพิ่นยิงลายทันแล้วครับ mirror เลยทันได้ใส่ให้พี่น้องเบิ่ง เลยให้มาเบิ่งแบบสวยๆงามๆด้านบนด้านล่างมาเนี่ย ด้านเทิงใส่เบาะแล้วเป็นยังไงนี่ครับ เป็นลาย วี พี เดี๋ยวสิมีการฝังไฟเม็ดนะครับนี่หลังคา วี พี เดี๋ยวฝังไฟเม็ดอีกทีนึงครับ นี่ภายในจุดหลังคาใต้หลังคาเคลบอยนะครับนี่ สั่งพงสั่งอย่างกันมาแล้ว เตรียมการแล้วครับกำลังสิเดินระบบเรื่องระบบกัน หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็เริ่มขึ้นแล้ว หุ้มนอกหุ้มหนังลาย วี พี หลังขอกหลังคาทุกอย่าง นี่ครับ อาจสิสั้นไปหน่อยนะครับกล้องเพราะว่ามือท้ายให้เป็นมือใหม่จังหน่อยพอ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  พอพ้นบ่ได้อยู่อ่าพอพ้นออกทางจังหวัดครับก็เลยให้ สร้างคนไทยให้ครับนี่ก็สินั่นจักหน่อยหนึ่งนี่ครับเบาะมองข้างบนนี่ก็หุ้มแล้วเบิดใส่เบิดแล้วนะครับ เป็นเบาะ วี พี แบบเดียวกันกับข้างบนฟ้าครับ นี่ครับ เหลือแต่กรอบดอกครับอันนี้ กรอบดอกนี่เป็น ตะแกรงรังผึ้งครับสีดำครับหน้าดอกแปดนิ้วครับนี่ ก็จะใส่กรอบดอกครับ เป็นตะแกรงครับหลังคาก็จะสวยๆงามแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะมีการฝังไฟเม็ดอีกทีนึงครับ นี่ด้านซ้ายก็หุ้มให้ slope กับเข้ากับ body รถครับนี่ครับ นี่ สวยๆงามๆ นี่ครับ สวยงามขนาดใดกับพี่น้องตัด เบิ้งเอา ว่าเป็นยังไงกับฝีมือการทำงานของทีมงานแอบดังครับงาน วี พี ถือว่าเป็นงานถนัดคือกันครับ ขึ้นลวดลายขึ้นหยังเขาก็บริรถเลยเป๊ะปะครับ เป๊ะทุกมองครับรับประกันคุณภาพครับ งานไม้ที่ใส่คือเป็นไม้เขียวนะครับเป็น เอ็ม ดี เอฟ เขียวกันน้ำครับ นี่ครับเข่าหนังเข่าหยังนี่เรียบปิดครับไม่ต้องห่วงครับกับทีมงานแอบดัง เห็ดปลาลินเลี้ยไว้คือว่านะพี่น้อง สวยๆงามๆเลย สุดติงกระดิ่งแมวเฮ็ดให้ถือใจกับเจ้าของรถคน สวยงามครับมื้อนี้นำมา ภาพโดยรวมไม่เบิ่งครับกับการหุ้มหนังเรียบร้อยแล้วขึ้นลาย วี พี เรียบร้อยแล้วเหลือแต่แค่ ยกลงแล้วก็บัดนี้ก็สิประกอบครับ อืมประกอบเข้ากับเอ่อ เชียงเสียงครับประกอบชุดเชียงเสียงเดินระบบนะครับเหลือสำนันครับอันนี้ กับพื้นข้างล่างนี่ก็สิได้หุ้มเป็นเบาะ วี พี ครับพื้นข้างล่างสิได้หุ้มเป็นเบาะ วี พี สีดำครับดำแดงครับข้างล่างสิให้ตัดกันกับข้างบนครับเพราะว่าค่ะเฮ็ดเป็น วี พี แบบสีเดียวกันหลายมันก็สิจมครับมันสิบ่ขึ้นมันสิบ่เด่นนะครับ ก็เลยเสียข้างล่างเนี่ยแบบพอดีมันก็สิเปื้อนนะเดี๋ยวคนขึ้นนั่งขึ้นนั่งก็สิเปื้อนก็เลยสิได้เป็น เบาะ วี พี ดำแดงครับเพื่อสิเป็นจังไดก็ยังคอยติดตามอีกทีนึงครับอาจสิ เป็นอย่างที่ผมว่าหรือสิแตกต่างจากนี้ไปก็จังคอยมาติดตามเบิ่งกันอีกทีนึงครับ อันนี้คือโดยรวมให้เบิ่งครับบ่ว่าสิเป็นการหุ้มหนังแบบ วี พี ด้านบนด้านล่างครับมื้อนี้นำมาให้พี่น้องได้เบิ่ง กันว่าสวยงามส่ำใดกับการทำงานของทีมงานแอบดังครับสนใจติดต่อสอบถามเลยครับศูนย์ แปด สาม แปด สี่ เจ็ด สาม ห้า สาม ห้าครับ ขึ้นให้ในใต้คลิปให้เบิ่งเบิดครับ ติดต่อสอบถามเขามาได้ครับชุดน้อยชุดใหญ่ชุดแบบใดสามารถ ติดต่อเข้ามาสอบถามเลยครับ เหตุงานเป็นงาน built-in นะครับบ่ได้เฮ็ดตู้ส่งบ่ได้เฮ็ดตู้หยังนะครับรับประกอบเข้ากับรูปรถเท่านั้นนะครับเฮ็ดอยู่กับร้านครับผู้ใดมีเวลาเอารถมาจอดให้เฮ็ดก็สามารถเฮ็ดได้เลยครับ นี่ครับ กับทีมงานแอบดังของเฮาครับ กับงานเชียงเสียงครับ ชุด วี พี อยากเฮ็ดชุดแบบใดชุดน้อยชุดใหญ่ตู้ใบเดียวใส่ซับปอกซับบ็อก อ่าหรือใส่ดอกลำโพงธรรมดาแบบใด ใส่แผงซาวแผงหยังครับเฮ็ดเบิดครับรับเบิดทุกอย่างทุกแนวเฮ็ดงานเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับผู้อยากมาเล่นน้ำก็สามารถมาเล่นมายามได้วันเสาร์อาทิตย์นะครับกับทีมงานแอบดังครับมื้อนี้พอพ้นกับนำ ภาพสวยๆกับการติดตั้งชุดเชียงเสียงแบบ วี พี แบบหุ้มแล้วนี่ครับ ทั้งด้านบนด้านล่างว่าเป็นไดเหลือแต่ใส่ไฟใส่หยังครับกับประกอบ เข้าไปก็คือฟังไหลแค่นั้นครับ นี่ครับแต่นี่ก็ยังทันได้แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเดี๋ยวจะค่อยมาเบิ่งทีนึงว่าแล้ว แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่น สิสวยงามส่ำใดสิอลังการปานใด จังค่อยมาติดตามกันอีกทีนึงครับ มื้อนี้นำภาพโดยรวมๆกับการหุ้มหนัง ว่าแล้วแล้วเป็นจังไดทั้งข้างบนข้างล่างครับนี่ครับ สองซ้ายขวา นี่ครับ ชุดโดยรวมครับ ของทีมงานแอบดังครับกับงานเชียงเสียงชุด วี พี ยิงท้ายกระบะครับดอกสิบห้านิ้วครับ ต่อไปก็จะเป็นการเดินระบบเดี๋ยวรอฟังเสียงกันเลยเลยครับพี่น้องผู้ใดอยาก คอยฟังเสียงอยู่ก็คอยติดตามเรื่อยๆครับขอบคุณหลายๆสุขทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กดติดตามไว้สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเฮาครับ พอพ้นก็สินำเรื่องราวอีกหลายๆเรื่องราวครับกับงานบ่ว่าสิเป็นงาน เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์งานเฮ็ดสีเฟอร์นิเจอร์งานเชียงเสียงครับรวมไว้ใน ช่องทองพูนอีสานออนไลน์เนี่ยครับเพื่อว่าสิให้ได้นำแนวทางเพื่อสิเป็น หาเดี๋ยวผู้ใดพี่น้องอยากเฮ็ดอยากทำอันนั้นอันนี้อยากไปต่อยอดก็สามารถเบิ่งได้ครับในคลิปของช่องทองพูนอีสานออนไลน์สิรวบรวมคลิปหลายๆอย่างครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางครับ เพื่อเป็น แนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งว่าการเฮ็ดแบบนั้นอันนี้เป็นจังไดเฮ็ดจังไดเขาสิได้ อาจจะได้ไปต่อยอดกับงานเจ้าของสิเฮ็ดนะครับ เป็นช่องที่ว่าแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันครับผู้ใดมีความรู้ดีก็สามารถ แบ่งปันออกมาได้คอมเมนต์เข้ามาได้ครับบอกเข้ามาได้ครับ ทีมงานของเราก็ยินดีรับฟังครับทองพูนอีสานออนไลน์ครับฝาก กดไลค์กดแชร์นำนะครับบ่ว่าจะเป็นเพจทองพูนอีสานออนไลน์หรือเป็นช่อง YouTube ทองพูนอีสานออนไลน์ก็ฝากไว้นำพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับสำหรับวันนี้เอาส่ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวยังค่อยมาเบิ่งช็อตต่อไปว่าจะเป็นจังไดสิดังดีส่ำใดสิสวยงามส่ำใดใส่ไฟเข้าไปแล้วเดี๋ยวยังค่อยมาติดตามครับคลิปนี้ขอบคุณครับ